ครับวันนี้พบกันกับเถิกเทิง Used Car นะฮะเราจะมาแนะนำรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆกับในช่วงนี้ซึ่งน้ำมันแพงมากๆเลยนะครับกับ Toyota Yaris นะฮะ Eco Car เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สีขาวคันนี้นะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆในสภาวะ น้ำมันแพงเช่นนี้นะครับ รถคันนี้ก็ปี สองพันสิบแปด ถือว่าสวยมากๆเลยแล้วก็ อะไรอ่ะทุกอย่างครบคันนะฮะสีเดิมโรงงานแท้ๆเลยไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับผม กับคันนี้เลยครับเจ้า Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด สีขาวนะฮะเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นี่ครับ สีเดิมโรงงานสวยๆใสๆนะฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างถือว่าชัดเจนฮะสวย สีเดิมจากโรงงานพร้อม ยางและแม็กอลอยที่สภาพเดิมๆยางเต็มๆนะครับ รุ่น E นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับเป็นรถฮาร์ดแบ็กที่ แนะนำนะครับทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็สวย แล้วก็ เปลี่ยน เทิร์นรุ่นใหม่ได้ราคานะครับสำหรับรถ Toyota Yaris เถิกเทิง Used Car นะครับรับประกันนะครับรถ ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเก่า ที่คุณมีอยู่สามารถมาเทิร์นได้มาแลกเปลี่ยนกันได้หรือว่ารถที่ซื้อไปจากทางเราแล้วเรารับซื้อคืนนะครับ ในสภาพที่ เหมือนเดิมแล้วก็ราคาที่ ถูกใจครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับขั้น บันไดนะฮะ รถคันนี้ใช้มาเพียงนะฮะไมล์เขาใช้มาเพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับ เดินได้เป็น สีน้ำเงินเข้มนะแต่ในถ่ายมาจะเป็นออกสีฟ้าพาสเทล นะฮะ สวยครับ อุปกรณ์ครบครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ พร้อมเกียร์ ขั้นบันได ทุกอย่างสวยครับอยู่ในสภาพ เดิมมากๆเลยนะฮะ เหมือนเดิมครับเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์ครับ ต้องไม่มีรอยชนแล้วก็ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ หัวโช้ค เดิมครับ น็อตค้ำยึดฝากระโปรงเดิมครับ ตะเข็บเดิมทุกจุดเลยนะครับคันนี้รับประกันให้นะครับไม่มีอุบัติเหตุให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์อัตโนมัตินะฮะขั้นบันได ไมล์นะฮะคันนี้ใช้มาเพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณนะครับ เมื่อเรื่องอนุมัติเราก็จัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณอีกเช่นกันนะครับ เถิกเทิง Used Car ครับ ซื้อง่ายจัดง่ายนะครับ ออกได้ทั่วประเทศนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ ชอบไหมฮะ ไม่ใช่คนค้ำปัจจุบันนี้คนค้ำนะครับ ไม่มีใครค้ำค้ำให้เรานะฮะ เพราะว่าเหมือนกับเอาเขามาเป็นหนี้ร่วมกับเราเนาะ ทางดูทางช่องเรานะครับ ติดต่อสอบถามเรื่องเอกสารการจัดสัญญานะฮะว่าอาชีพนี้จัดสัญญาได้ได้ไหม ต้องใช้คนค้ำไหมนะครับ โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง วันนี้ผมกับเถิกเทิง Used Car นะฮะ ต้องลากันไปก่อนกับรถยนต์ซึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆเลยกับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ คลิปหน้าไปชมกันฮะว่าจะเป็นรถอะไร บ๊ายบาย